ก็จะมาแนะนำน้ำมันเครื่อง Enduro นะครับ ตัวนี้เกรด Racing สี่ ที นะครับผม สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับสำหรับเหมาะสำหรับสายซิ่งนะฮะโอเค สายใช้งานตัวนี้นะครับก็ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับเหมาะสำหรับสายแบกสายบรรทุกสายวิ่งทางยาว touring trip นะครับจัดไปได้หมดทุกอย่างนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับรถออโต้สายพานนะครับน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับตัวนี้เป็นเกรดสังเคราะห์หมดนะครับก็ลองเลือกใช้ดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Enduro ครับผม สวัสดีครับนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาบอก trick เล็กๆหรือเทคนิคนะในการขึ้นซี่ลวดที่เป็นดุมที่เคยใช้งานมาแล้วนะครับไม่ว่าจะดุมเบิกดุมทำสีนะครับที่เขาขึ้นซี่ลวดมาแล้วแล้วพอเขาจะขึ้นซี่ลวดใหม่เสร็จปุ๊บเราจะต้องตัดหรือแกะออกนะเพื่อจะเปลี่ยนซี่ลวดใหม่แล้วทีนี้นะฮะมันจะเห็นรอยเก่าเห็นไหมเห็นไหมเอ่ยมันจะเห็นรอยเก่านะครับแต่ลูกค้าไม่ต้องการทำสีต้องการงบประหยัดหรือไม่ได้ทำสีหรือเป็นดุมเบิกมานะครับที่เป็นรอยมาแล้วนะครับแล้วตอนเราแกะซี่ลวดเก่าออกเห็นไหมมันจะมีรอยต่างๆแล้วเราจะทำยังไงล่ะนะครับเพื่อจะไม่ให้เห็นรอยเก่านะครับเพื่อใส่กลับเข้าไปเป็นเหมือนเดิมนะวันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาสอนทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่กำลังแบบว่าขึ้นซี่ลวดหรือไปจัดสภาพรถนะฮะแต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องรถเก่ารถใหม่อะไรขึ้นยังไงขึ้นไปเหอะอ่ะงั้นก็ตามใจแต่อันนี้เฮียจะมาบอกแบบว่าเอ้ยสำหรับคนต้องการงานละเอียดหน่อยนะนะครับแต่ในการขึ้นต่างๆนะฮะย้อนกลับไปดูในคลิปของเก่าเฮียได้เมื่อหลายปีก่อนเนาะเฮียเคยลงไว้การขึ้นซี่ลวดนะครับการดูเบอร์ซี่ลวดหรือการ อ่าการร้อยนะแต่วันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาบอกว่าเฮ้ยการใส่ซี่ลวดเพื่อจะให้กบรอยเก่าอ่ะทำให้เป็นเหมือนเดิมทำแบบไหนนะสมมุติว่าเฮ้ยล้อมันขึ้นสี่มานะขึ้นสารสี่นะครับสารสี่นะครับก็ปกติแล้วเฮียก็จะใช้เบอร์เก้านะครับหรืออ่าถ้าเป็นหลังสารสี่เฮียจะใช้เก้าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเก้าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับขนาดซี่ลวดเบอร์เก้าความยาวหนึ่งห้าเจ็ดสารสี่นะครับถ้าสมมุติว่าของเก่ามันสารสี่มาเราก็ต้องเอาหนึ่งห้าเจ็ดสารสี่เหมือนเดิมนะ นะครับสำหรับดุมล้อหลังหนึ่งสองห้านะฮะแล้วทีนี้เราจะต้อง mark ไว้เราจะต้องดูก่อนว่าเฮ้ยก่อนถอดนะก่อนถอดอันไหนงอเก้าสิบ อันไหนงอสี่สิบห้านะส่วนใหญ่งอเก้าสิบก็จะเป็นโค้งอยู่ด้านนอกนะโค้งอยู่ด้านนอกคืองอเก้าสิบเราก็หาปากกาเมจิที่มันลบได้หรือเอา liquid หรือเอาอะไรก็ได้ติ๊กไว้นะเฮ้ยอันนี้งอเก้าสิบนะเว้ยรูนี้ ฝั่งนี้สี่สิบห้านะเพราะว่ายังไงเอาตัวนี้เก้าสิบตรงนี้ก็ต้องสี่สิบห้าอยู่แล้วอันนี้เก้าสิบตรงนี้ต้องสี่สิบห้าอยู่แล้วมันจะต้องตรงข้ามกันเสมอนะเรา mark ไว้อันนี้เก้าสิบอันนี้สี่สิบห้าอ่ะ mark ไว้ทั้งสองด้าน สองด้านตรงข้ามกันนะอันนี้เก้าสิบอันนี้สี่สิบห้า mark ไว้ทั้งสองด้านข้างกันเราจุดไว้นะเราจุดไว้เล็กๆนะไว้จำเฮ้ยตรงนี้สองจุดอ่ะ เก้าสิบเอ้ยตรงนี้จุดนึงอ่ะงอสี่ห้าอันนี้เฮียบอกไว้นะแล้วแต่ใครจะ mark แบบไหนตามใจแล้วแต่แล้วก็ mark รูตรงข้ามไว้ด้วยอันไหนเก้าสิบอันไหนสี่สิบห้านะ นะครับแล้วทีนี้แล้วทีนี้เรามาดูรูข้างจุกลมนะดูรูข้างจุกลมนะครับของตัวเก่าหรือตัวใหม่ก็ได้นะครับหรือเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้สำหรับใครที่แบบว่าจำไม่ได้นะสมมุติแบบว่าเฮ้ยรูจุกลมนะนี่รูจุกลมอยู่นี่เห็นไหมรูจุกลมอยู่นี่ เนี่ยเฮียก็ mark ไว้เหมือนกันบางทีกันพลาดกันลืมไงเพื่อจะให้มันเป็นรอยเก่าเห็นไหมพอเราเฮียขึ้นไปปุ๊บรอยเก่าที่มันทับมันปิดรอยเก่าละเห็นปะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนี้ไขว้ไปมันก็จะปิดรอยเก่าละเห็นไหมอ่าแล้วระวังระวังขอบของลูกค้าเป็นรอยนะเฮียก็แอบ mark ไว้เหมือนกันนะครับบางทีกันพลาดไงเข้าใจป่ะเฮียก็จะเอา liquid จุดไว้สองจุดนะงอเก้าสิบจุดหนึ่งงอสี่ สี่ห้านะอ่าแล้วทีนี้เราก็จำไว้นะครับถ้าสมมุติว่าใครขึ้นยังไม่เก่งก่อนถอดจำไว้ก่อนก็ได้จำไว้หรือถ่ายรูปไว้ว่าเฮ้ยงอเก้าสิบตรงนี้นะอ้าวจำไว้เลยนะมาเข้าข้างรูจุกลมนี่อันนี้จุกลมเรานับไปเลยข้างรูจุกลมหนึ่ง สอง สามนะนี่นะครับเพราะให้ตายยังไงนะครับงอเก้าสิบเส้นนี้มันจะต้องมาอยู่รูที่สามนะครับถ้านับจากจุกลมหนึ่ง สอง สามมาอยู่จากจุกลมงอสี่ ห้าแล้วเราก็นับไปเขาเรียกว่าสารสี่สารสี่ หนึ่งเรานับซี่ลวดที่เราเอามาใส่ข้างจุกลมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ้าวเส้นนี้เนี่ยเส้นนี้สี่สิบห้ากูเอามาใส่นี่แล้วรูข้างจุกลม นี่รูข้างจุกลมแค่นี้แหละนะครับข้างนี้แหละแล้วทีเนี้ยถ้าเราจะเข้านับไล่ไปตรงนี้เราจะต้องนับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะมันจะวุ่นวายนะครับเฮียเคยสอนไว้ในช่องเองก็เอางอเก้าสิบเส้นนี้เลยทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นมาใส่ รูเว้นรูรูเว้นรูเลยนะครับรูเว้นรูแล้วมันจะเหลืออีกเส้นหนึ่งฝั่งนี้ถ้าเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่มันจะหลุรูนี้เราก็เอามาใส่รูเว้นรูเหมือนกันแล้วเราก็ไล่ไปเลยรูเว้นรูเอาเก้าสิบมารูเว้นรูตรงนี้นะแล้วเราก็เอาสี่เส้นที่สี่นับจากงอรองเก้าสิบมาใส่รูเว้นรูตรงนี้แล้วเราก็ไล่ขึ้นไปอาจจะถ้าใครไม่ถนัดฝั่งนี้ก็มานับก็ได้ เอาที่เส้นงอเก้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะไขว้มาตรงข้างรูจุกลมอ่ะเราก็เอาเส้นนี้ไปอีกอ่ะเส้นนี้เหลือเส้นนี้ใช่ไหมเอาเราก็นับจากรูข้างจุกลมไป หนึ่ง สอง สาม สี่นี่เรามาใส่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มาใส่รูเว้นรูรูเว้นรูเห็นไหมเขาเลยเรียกว่าสารสี่นะแต่วันนี้เฮียจะมาบอกเทคนิคว่าเฮ้ยให้ขึ้น mark รอยเก่าสารสี่เราก็ต้องสารสี่ หนึ่งห้าเจ็ดอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ต้องใส่รูเดิม mark รูเดิมแล้วซี่ลวดใหม่มันจะมาปิดรอยขอบต่างๆที่มันเป็นของเก่า แล้วมันจะทำให้ดูใหม่อยู่ตลอด นะเพราะว่าถ้าเราร้อยขี้หมูขี้หมาร้อยตะบี้ตะบันร้อยโดยไม่ที่ไม่ร้อยรูเก่าบางทีนะมันจะไปตก ที่เฮ้ยไอ้เหี้ยแทนที่รูนี้มันจะคว่ำอันนี้รูนี้กลับมาหงาย มันจะเห็นรอยแล้วมันจะไม่สวยนะวันนี้เฮียก็มาบอกแค่นี้ให้ฟังเท่านั้นแหละไม่ได้มีอะไรมากนะครับกับการขึ้นซี่ลวดทุกคนก็อาจจะคนขึ้นเป็นหรือบางคนขึ้นเป็นอาจจะตั้งยังไม่เก่งต้องลองฝึกดูนะครับไม่ยากนะวันนี้เฮียแค่มาบอกว่าเฮ้ยวิธีการร้อยซี่ลวดและกบรอยเก่านะทำยังไงจำง่ายๆนะครับ mark สี่เก้าสิบ mark สี่สิบห้าไว้ ทั้งสองด้านนะครับแล้วก็เอามาใส่รูที่เก้าสิบมันของเดิมมันอยู่ตรงไหนเราจำไว้เฮ้ยอยู่อยู่รูที่สาม หนึ่ง สอง สามข้างจุกลมอ่าเราก็มาใส่อ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่มามาใส่รูข้างจุกลมเลยนะครับแล้วเราก็รูเว้นรูรูเว้นรูไปเก้าสิบ สี่ ห้า เก้าสิบ สี่ ห้านะครับทำสองฝั่งซ้ายขวาเหมือนกันหมดทุกอย่างนะ นะครับวันนี้ก็อาจจะได้แนวทางนิดๆหน่อยๆนะครับกับการขึ้นซี่ลวดใหม่เพื่อไม่ให้เป็นรอยนะครับวันนี้ก็อาจเป็นทริคเล็กๆนะครับก็ฝากไว้ช่องหนึ่งด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเอ้ยฝากติดตามก็อาจไปติดตามใน YouTube ติดตามในเพจด้วยนะครับ อ่าขอบคุณมากครับไปแล้วครับเฮียสวัสดีบ๊ายบาย